สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรา ชาว KALUMPREE มารับคำท้าของ สมาชิกในวงคือน้องบอม แล้วก็ นายอาจากวงชบานะคะ
ใช่แล้ว
ที่ท้ามาให้พวกเราทำ
ครับ
ice bucket กัน เราแน่อยู่แล้ว วันนี้เราทำเพื่อ
ใช่
ของผมน้องอาร์มครับ
ใช่ เราทำเพื่อการกุศลกันนะคะ เราจะ ทำเพื่อสร้างอุโบสถ ให้กับวัดพัฒนารามอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้พวกเรารับคำท้านะคะ
ใช่ ดูอุปกรณ์ อืม
วันได้เลย
กันหัวแตก ทุบให้ละเอียด
ต้องมากมั้ง
หมดเลยหมดหมด หมดเลยตัวมัน
นี่นะครับ
นี่ครับน้ำแข็งครับ
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็งครับ
กินได้เลยครับ
เอาเลยนะ
ไม่ได้ เราต้องยืนเรียงกันก่อนแล้ว
อ๋อ
พร้อมกัน
ลอง
ถึงหลังตาก็อะไร
เยี่ยวเลยซาดก้อนข่อยเล็กมาด้วย
หนึ่งสองสาม
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ควัน ของเรียม
หวนคิดคิดแล้วขมขื่นฝืนใจเจียมเคยลมเรียมเลียบฝั่ง
พวกเราได้ทำ ice bucket แล้วนะคะ
ครับ
คนแรกที่เราจะท้าเลยคือวงหนุมานนี่โดยเฉพาะน้องขุนเทียนนะคะ เตรียมรับคำท้าได้เลย
คนที่สองนะครับ ผมจะท้าพี่กุ้งวงเก้าอี้ขาวนะครับ แล้วก็ทิวมือเบสด้วยนะครับ
ส่วนของผมจะท้าวงสมรมแบนครับนปุนาตานาอัตเตรียมตัวไว้นะครับ เราท้าไปแล้ว
แล้วหลวงออสล่ะ ออสมือกลองล่ะ
พี่กุ้งด้วยพี่ออสด้วย
พี่ออสด้วยนะออสมือกลองอ่ะโดยเฉพาะออสมือกลองอ่ะ